สิไปน้ำพีบอ
เรื่องนี้น้องที่ซ้อยหอยตามเสด็จพี่ไปได้เสมอเพคะ
ถ้าว่าจะจะแล้วก็ออกเดินทางกันไหนเลย
ไปกันเด้อพี่
ตบตบเวลาแม่นตั้งออกตั้งตั้งละแม่นตั้งออกตบตบเวลาแม่นตั้งออกตั้งตั้งละแม่นตั้งออกตั้งนอไปกินเขา นอมองละแม่นตั้งใจขันผู้ชายตั้งอายกินเขาละแม่นไว้ปลาตั้งอาหารอยู่วันตานอนตาย
หลังจากนั้นทั้งสองได้เดินทางไปหน้าบ่อากลางดงกลางป่าพี่น้องตัดมาที่หุบเขากินคน ซึ่งมีพญางูส่วงปกปักรักษาอยู่ในแห่งนี้พาพี่น้องมาพบกับพญางูส่วง แต่ ติตาติติตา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 ติตาตา
โอ้ย
แต่ติตาตา
ไม่หยังแตกตีตีแตกทุกมือ
เอาไฟเป่าปีแขก
โอ้ยเป็นหยังจะเอาปากให้เรา
เฮ็ดจังไหนกัน
ให้ดนตรีเพิ่นเฮ็ดก็ได้
ว่าอันเฮ็ดอันดนตรีแขกให้ล่างนะพี่ พาพี่น้องมาพบกับงูส่วงพี่น้อง เอฮัชชา
งูแม่ไข่เนี่ย
งูตัวบักไง
ท้องสวยแท้
รวยลายรวยลายรวยลาย
เฮ็ดดีแท้ว่า
รวยลาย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 
เอาอีกกันนะ
รวยลายรวยลายรวยลาย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
พอแล้ว ขีดแตกก็หนีไม่ได้รับผิดชอบคนเดียว
แม่งูช่วงเลยจนเชียว นี่คืองูช่วงปกปักรักษาภูเขากินคนพี่น้อง เออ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  นี่ละกวางคน
ไอ้ ไอ้พา คือในตรงที่ในเวียนมึง
ก็เรียกแต่มือละกูก็ได้ นี่ละกวางคนฟังจงรู้เถิดนี่เลยเกิดอาเพศในวงศา อยู่กลางโรงวงป่าพระนาภัยงูสวงจึงออกมานอกรัง
ตายว่าปะเนี่ย
แม่งไม่ไอหรือ
ไอ้แบบพอดับพอดีนะขันโอ๊ยหัวน่ะแม่
หัวอยู่ปอบ ค่ะ
ก่อนแม่
ข้านี่คืองูสวงผู้ปกปักรักษาหุบเขากินคนแม้ไผเดินทางผ่านมาทางนี้ข้าจะจับมันกินเป็นอาหารทั้งเบิดพี่น้อง
เลย
มือนี่ก็ได้กินอาหารมาหลายมือแล้ว รู้สึกหิวซะเหลือเกิน หิว หิวค่อยอยู่ใส่
ว่าว่า
นะ
กูเป็นงูไหม
เอางูตัวน่ะ
โอ้ยงูกินสิงสาราสัตว์เป็นตัว
เอาไปกินค่อยดี
โอ้ยโอ้ยกระเทย
กระเทยทางไหน
หน้าดุนนี่ละ นี่บ่บู
หลังจากนั้นงูสวงจะได้เป่ามนต์คาถาเพื่อหลอกล่อเหยื่อให้มากินกับดักของนาง อ่ะเฮฮัชชา เอ ลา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  ระบำแขกลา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  อี อี อีกูนี่กูนี่อีกูนี่อีกูนี่ มูชีมูชีกูนี่ มูชีมูชีกูนี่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 มูชี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยี่ห้า
เอ๊ะ
อ่ะไปข้ามมือบ่ได้ติ
เป็นหยัง
อันนี้อยู่สองขั้นไหม
คือวางสัน
ผู้ขี่กับผู้หีเลย โอ้ยไปข้ามมือกันได้เดี๋ยวกูจุก
เอา เพียงแฉกกันแล้วแต่สิว่าไปแล้วเนาะ
โอ้ ยแขกก็ต้องมีข้ามมือที่ดอกคือ
ที่หลังจากนั้นโมลาและสินชัยได้เดินทางมาถึงหุบเขากินคนพ่อดีพี่น้อง
โอ้ อย่ามาอย่ามาเขาจะกินกูเนี่ย โอ้จะกินกูเนี่ย
หัวแต่ละคน ไปพลาดแต่ละคนหมูปอบ นี่พนุ่มน้อยแกจะเดินทางไปใส่กันเหรอแกรู้ว่านี่คือพื้นที่อันตรายนี่คือหุบเขากินคนใครเดินทางไปนี่ต้องตายเข้าใจบ้างเหรอ นี่ แม่นางปล่อยข้าไปซะเถอะ ถ้าท่านจะทำลายข้าแล้วก็ท่านจะเจอดีแน่มือนี่หลังจากนั้นสินชัยตัดสินใจจัดการงูช่วงทันทีพี่น้อง
เ ว่าในบัดนั้นมาจะขาบดไปถึงสินใสผู้ที่มีฤทธิ์ที่อ่อนเกกาในโลกว่าโลกา พอเบาแล้วเท่านั้นมีทันชากระโดดเข้าโจม ให้มันมวยมรณา
เอาเลย
ต่างคนแล้วก็ต่างตี ต่างคนแล้วก็ต่างตี ต่างคนต่างมีฤทธิ์ที่กระโดดเข้าโจมตีให้มันมวยมรณา
หลังจากนั้นสินชัยทาตัดสินใจหยิบธนูคู่กายขึ้นมาพี่น้องสินชัยหยิบธนูขึ้นมาเลี้ยธนูไปหนึ่งที่ หลังจากนั้นยิงใส่งูช่วงอย่างแรง
ตาย
บ่ตาย สินชัยตัดสินใจหยิบธนูขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งเลี้ยธนูไปสองที่ ยิงใส่งูช่วงอย่างแรง
ตาย
พ่อตาย โมลาบอกถึงมาพี่เดี๋ยวหนูจัดการเองโมลาตัดสินใจหยิบธนูขึ้นมาเรียกธนูไปสามที
โอ้โห
โมลา
ไม่อย่าง
เหี้ยธนูบ่แม่นอม
ไอ้นี่มันถนัดผม หลังจากนั้นโมลายิงธนูใส่งูซ่วงทันที
ตาย
บ่ตาย <laughs> สินชัยเท่านึกได้ว่าโอ้หลวงตาได้ให้น้ำอมฤตขึ้นมาสินชัยหยิบน้ำอมฤตขึ้นมาทันทีมึงตายแท้อีงูซ่วงหลังจากนั้นสินชัยจมมนทันทีโอมจอยกระเนียงกระดอทุกทุก อมน้ำอมฤตเข้าไปในปากทันที หลังจากนั้นสินชัยพูดใส่งูซ่วงอย่างแรง
ตาย
บ่ตาย <laughs> หลังจากนั้นสินชัยอมน้ำอมฤตเข้าไปในปากอมน้ำอมฤตเข้าไปในปากแล้วสีแขว สีแขว หลังจากนั้นพูดใส่งูซ่วงอย่างแรง ตายบ่ตาย <laughs>
โอ้ยปวดมึงเลย ไอ้พวกสิมาแกล้งพนัน
เอาว่าในจบมาเลย
ให้กูตายซะกูหนาว
ตายได้จะเก่งกันเลยดิ บ่ท่านได้ตายบ่ท่านได้จบเนี่ย
เออ
ถ้าแม่เรื่องนี้ถึงยิ่งทะลุก็ตายแล้ว
บ่บ่ตาย
บ่ตายบ่ตาย
เอาจังสิไป
ของไหน
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนจังไหน
กูจะเป็นสีไส้
ไปดิ
มึงว่าเป็นงู
โอ้เปลี่ยนกันบ่เจ้าจะเป็นสินไส้จีเออเอาเอากันเอาเปลี่ยนกันเบิ่งเอา
เออ จ้า
เอาชิ้นน้ำมาดีมา
เออ
เออ
ไปสิถึกน้ำเขาเขา
เออ วันนี้เจ้าฟังข่อยพากเด้อ
จ้า
เออเจ้าเป็นสินไส้ได้บ่าย
เออ
จะแก้แค้นเขาตี
เรียกยักปากนางตายยุ่ซื้อเป็นอย่างแม่เจ้าภาพ
หลังจากนั้นสินชัยหยิบน้ำอมฤตขึ้นมาจมมนทันทีโอ้จอยกระเนียงกระดอทงทง อมน้ำอมฤตเข้าไปในปากอมน้ำอมฤตเข้าไปในปาก
โอ้โหไหลแท้
หลังจากนั้นสีแขว สีแขว บ้วนปากบ้วนปาก หลังจากนั้นสินชัยตัดสินใจหัวเราะขึ้นทันที
หัวพอสุดดิ
เอาไหมอ่ะ
มึงหัวยังหยัง
เอาเจ้าหัวเราะก่อน
เอาหน้ามันไปเงี้ยจากปากใช้เหมือนตัว
เอาเจ้าพระท่านได้พูดดิ
เอาถ้าเด็กพูดใช่ไหม
หัวเราะน่ะจะพูดแหม
มันคืออะไรก็สั่นสั่น
เอาเจ้าเล่นบ่เป็น
เอาอย่างไรสั่น
เบิ้งไปสิเล่นให้เบิ้งอุ้ยมันสิยากอย่างเบิ้งไปเป็นงูคือเขา
เจ้าสิรินบ่
เออเจ้าภาคเด้อ
คอยภาคเนาะ
จ้า
เอา
เบิ้งเด้อ
หัวเด้อจะรู้หัว
เออเอาเบิ้งดีๆนะ
หลังจากนั้น สินไส้คิดจะผากผู้ช่วงจึงหยิบน้ำอมฤตขึ้นมา โอมจอยกระเนียงกระดอโทมโทมโทม หลังจากนั้นเขาก็อมน้ำอมฤตเข้าไป แล้วเขาก็สีแขว สีแขวแล้วเขาก็บ้วนปาก บ้วนปากแล้วเขาก็หัวเราะขึ้นมาทันที แล้วเขาก็พูดนำสิงูช่วง
นี่ละนี่ละมันอันนี้เลย
ดีนักดี พี่น้องไม่ได้น้อย หลังจากนั้นงูช่วงบอลอายพี่น้อง
โอ้ยอีปอเศร้า แมวไปหัวกูมาอาปาก มันกูมาอาปาก เรียกกูมากูรู้กูไม่หัวกูไม่เมียเลย กูมาเรียนกูมากูไม่ได้เล่น
เอา เอาเอาแม่มาเอาแม่มามาแม่แม่มามา
ได้สด
เอาไว้ไหนแม่จะพาสักวันไหนนะ
อยากตายปะ อยากตายปะอีพา
อีงูอีงูเด็กก็
จะอยากตายพร้อมผัวเจ้าวะ
นี่หยัง
จะเกียร์เข้าพร้อมกันบ้างกับผัวเจ้า
มันมวนอยู่เลย
เฮ้ยมัน ว้าย มันศูนย์แท้ ไอ้ โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย อีมือกลอง อีมือกลอง เออ เขาจบแล้ว เขาเศร้าเลยแล้ว โอ้ยเขาเศร้าเลยแล้ว เออ เขาเศร้าแล้วเข้าใจบ่ โอ้ยเขาเศร้าแล้ว มา เขาเศร้าแล้วเร็วๆแบกมา โอ้ โอ้
ส่วนครับเล็กๆน้อยๆจากทีมงานตลกอีสานนครศิลป์ครับนำมา